สิงนั่งสะดุดหยุดนิ่ง ขอกราบแม่หญิง ศรีสุราง อยากฟังกระแส รับสั่ง ให้คนนั้นไปคว้างจดหมาย ช่วยบอกกับสิงหรา นัดกล่าวนี้มาทำไม ตัวโลกโคมด้วย องค์หญิง มารอกระหม่อมฉันนานหรือยังพระเจ้าค่ะแล้วมีเรื่องอะไรจะรับใช้ก็บอกกระหม่อมฉันมาเลยกระหม่อมฉันจะทำเต็มที่เลยพระเจ้าค่ะ
สิงหราเราไม่มีเรื่องอะไรเกี่ยวกับท่านหรอกเพียงแต่สงสัย ว่าท่านน่ะเกิดเดือดเนื้อร้อนใจเรื่องอะไรถึงนำคนน่ะมาส่งจดหมายให้หญิงแล้วก็นัดพบที่นี่ด้วยนี่ไงจดหมายของเธอ
เดี๋ยวองค์หญิง กระหม่อมฉันเป็นคนส่งจดหมายให้กับองค์หญิงเหรอพระเจ้าค่ะ
ก็ใช่นะสิจ้า
ไม่ใช่แล้วกระหม่อมฉันไม่ได้ส่งจดหมายให้ใครเลย
อ้าว
มีแต่จดหมายองค์หญิงเนี่ยส่งมาบ้านกระหม่อมฉัน
ฮะ เข้าใจผิดแล้วล่ะสิงหราหญิงไม่เคยส่งจดหมายถึงท่านเลย
กระหม่อมฉันก็ไม่ได้ส่งให้กับองค์หญิงถ้าอย่างนั้นกระหม่อมฉันคิดว่า เหตุการณ์น่าจะไม่ดีแล้วองค์หญิงน่ากลับตำหนักไปเลยกระหม่อมฉันจะกลับบ้านกระหม่อมฉัน
ยังไม่ทันกลับเลยครับ
กูลาเลยนะพระเจ้าค่ะ
ระวังตัวให้มากๆนะ
มาแล้วครับ
ค่ะ
ช้าก่อนพระเจ้าค่ะ ถวายบังคมองค์หญิง ศรีสุรา อ้าว สิงหรา ท่านเองก็อยู่ที่นี่เหมือนกัน โอ้ข้าพเจ้าว่าทั้งสองคนหายไปไหนที่แท้ ก็แอบมาพร่ำพรอจอดนัดกันที่อุทยานหลวงอย่างนั้นเหรอวะ
เฮ้ย
หยุดนะ
ไอ้เหี้ยหาน
ทำไม
มึงพูดอะไรมึงรู้ตัวหรือเปล่า
พูดอะไร
มึงดูถูกกูแต่กูไม่ว่าหรอกแต่มึงกำลังหมิ่นเกียรติองค์หญิงถอนคำพูดซะ
เฮ้ย คนอย่างกูเหี้ยมหันศึกเห็นยังไงกูพูดอย่างนั้นพูดไปตามเนื้อผ้ามีอะไรป่ะ
กูบอกให้มึงถอนคำพูดไง
ถ้ากูไม่ถอนมีอะไรป่ะล่ะ
จะถอนหรือไม่ถอน
ไม่ถอน
ไม่ถอนเลยอีดอก
ทำไม ทำไม
เอาแล้วครับเอ
แค่สั่งสอนก็พอแล้วสิงหรา
ปากเสียมึงอะไอ้แอ๊ดอะไร
ลำพังต่อยหน้ากูกูไม่เจ็บเท่าไหร่หรอก แต่ที่กูเจ็บมึงเรียกกูอีดอก ถ้ากูไม่ได้ฟันปากมึงเฮ้ยเรียกกูเลย
ก็เข้ามา
พอเถอะพอได้แล้ว
เอาแล้วครับตอนนี้ คนที่วางแผนนี่มาแล้วครับนำหน้าเลยครับ
เอา เฮ้ย
ศึกสงครามที่กำลังเกิด ปัญหาภายในครอบครัวของพระองค์ก็กำลังมี มันวุ่นวายกันไปหมดเลยครับเอา เอ๊ สิงห์ลาครับสู้พลางหนีพลาง
เข้ามา มาสิวะ
สิงหราพอก่อน
สิงหราหยุดเดี๋ยวนี้นะ ต่อพระบาท
เอาครับ ลงโทษ
พระบาทสิงหรา โอ้ย
นี่มันเรื่องอะไรกันฮะ มีคนละเล่มไล่ฆ่าไล่ฟันมาสินี้ หมายความว่าไงกันสิงหรา
เออ
ขอเดชะ พระองค์ท่านกล้าหม่อมฉันให้ความจริงได้พระเจ้าค่ะ
ความจริงเป็นเช่นไร
ในระหว่างกลางทางกล้าหม่อมฉันเยี่ยมหันศึกกำลังจะเดินทางมาขึ้นเฝ้าพระองค์ท่าน ได้เดินผ่านอุทยานหลวงกล้าหม่อมฉันได้ยินเสียงจวดจับจวดจับจวดจับ นึกว่าใครเขามานั่งกินส้มตำกัน ด้วยความชงนใจกล้าหม่อมฉันเลยแหวกพุ่มไม้เข้าไปดูเท่านั้นแหละพระองค์ท่าน
เป็นยังไงท่านพี่
กล้าหม่อมฉันเห็นทั้งสองตาเลย
เห็นอะไร
เห็นองค์หญิงศรีสุรางกับไอ้สิงหรากำลังนั่งจุ๊บที่ฟันเลยพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย ฉันชั่ว
ไม่หนำซ้ำกล้าหม่อมฉันเข้ามาจากเตือนชาวความหวังดีว่าสิงหราท่านทำอย่างนี้มันไม่ถูกต้องใครก็เดินผ่านไปผ่านมาไม่ดีไอ้สิงหราโมโหกล้าหม่อมฉันมันไล่เตะปากของฉันมาหากพระองค์มาช่วยกล้าหม่อมฉันไว้ไม่ทันกล้าหม่อมฉันคงปากฉีกทั้งรูหูแน่เลยพระเจ้าค่ะ
เห็นไหมเพคะเห็นไหมเพคะ
ท่านพี่เที่ยวหารศึก เป็นความจริงหรือเปล่า
ขอเดชะ
สิงหรา
พระองค์ท่าน พระองค์น่าจะรู้จักนิสัยกระหม่อมฉันดีความคิดชั่วๆแบบนี้มันไม่อยู่ในหัวกระหม่อมฉันไอ้เหี้ยหมามันใส่ร้ายกระหม่อมฉันต่างหากพระเจ้าค่ะ
หม่อมฉันอธิบายได้นะเบคะเจ้าพี่หม่อมฉันไม่เคยคิดที่จะทำเรื่องแบบนี้ ไม่มีอะไรจริงๆเพคะ
ทำไมจะไม่มีอะไรหลักฐานก็เห็นอยู่เสด็จพี่เพคะหม่อมฉันว่ามันต้องมีอะไรแน่นอนสองคนนี้เป็นชู้กันแน่ๆเพราะไม่นั้นเนี่ยเขาคงไม่นัดมาเจอที่อุทยานหลวงหม่อมฉันคิดว่ามันจะต้องมีจดหมายจดหมายเท่านั้นที่จะนัดเจอกันได้หม่อมฉัน
สีวิกา
จดหมายเหรอ
เพคะ
แล้วเราจะไปหาหลักฐานมาจากไหน
อ้าวหลักฐานมันต้องมีสิเพคะเดี๋ยวหม่อมฉันจะหาหลักฐานมาให้ดู อยากจะรู้
เป็นความจริง เจ้ากับพี่เห็นดีกันแน่
พระบิดา จดหมายอยู่ไหน
จดหมาย
เอาวะ
การของเธอใช่ไหม
เฮ้ยพระบิดา แม้ทำผิดน่ะทำไมไม่ยอมรับผิดล่ะ เอาจดหมายมานี่นี่ไงนี่ไง สิงหรา
ฮะ
จดหมายอยู่ที่ไหน
โอ้จดหมายอะไรกระหม่อมฉันไม่มีหรอก องค์หญิงเขียนยังไงองค์หญิงก็บอกเขาไปเลย
เขียนบ้าเขียนบอเลยฮะสิงหรา
ไม่เขียนแล้วจะรู้ได้ไงว่ามีจดหมาย
บอกมาจดหมายอยู่ตรงไหน
ไม่มีกระหม่อมฉันไม่มีหรอก
อย่าให้ค้นนะอย่าให้ค้นนะ
ก็คนมันไม่มีจะทำยังไงอ่ะ
มันต้องมีสิ
ไม่มี
อย่ามันต้องมี
ไม่มีครับเดี๋ยวนี้ใช้โทรแล้วครับ
เออเฮ้ยเดี๋ยว จดหมายอะไรเขาจะอยู่ตรงนั้นเราองค์หญิง
ก็ไม่รู้ล่ะเผื่อซ่อนข้างในละใครจะไปรู้ล่ะเอามา นี่
เป็นไง
ได้แล้วเพคะ เสด็จพี่ จดหมาย สองฉบับนี้เปิดอ่านเลยเพคะ
จดหมายฉบับนี้ จะเป็นเครื่องยืนยันว่าเจ้าทำความผิดจริงหรือไม่เพราะฉะนั้น ท่านพี่เป็นคนอ่านจดหมายให้ข้าพเจ้าที
ขอเดชะ กาหม่อมฉันอ่านไม่ออก
อ่านไม่ออก
อ่านไม่ออก
อ่านไม่ออกแล้วมาเป็นทหารได้ยังไงฮะท่านพี่
เออ กาหม่อมฉันจับใบดำใบแดงมาพุทธเจ้าค่ะ ก็ตอนแรกได้ใบดำโอ้โห
ทำไม
ร้องไห้ดิ้นพลาด เลยขออนุญาตเจ้าหน้าที่เขาจับใหม่ ทีนี้ก็ได้ใบแดง
ได้ใบแดง
ได้ใบแดง
โอ้ท่านพี่
ก็สมใจดังปรารถนา เอากระหม่อมฉันก็อยากรับใช้ชาตินะ
โอ้โหอยากรับใช้ชาติมึงพูดหน้าด้านๆมึงอยากมีผัวเป็นทหารใช่ไหมวะ
ทำไมอ่ะ โอเค ปากเสีย เดี๋ยวมึงก็ประเดิมกูคนแรก เอาไหม
ท่านพี่
ไม่หรอก
ลองไหม
อย่านะอย่านะอย่าเล่นกับไฟ
สิงหราอย่าพูด
เชิญชวน
อย่าพูดกับท่านพี่เยี่ยมหาศึกเราเช่นนี้ อย่าพูดว่าอยากมีผัวเป็นทหาร
อืม
ต้องบอกว่าอยากมีผัวทั้งกองทัพมากกว่า
ว้าย
ท่านพี่แล้วก็หยอกย้อนเล่นก็ได้
เอาอ่านเลยดีกว่า
เปิดอ่านแล้วเพคะ
จะได้ไม่เสียเวลา
เมียชั่ว
ลงฟังก่อน ไม่ใช่แล้ว
ก็หม่อมฉันบอกแล้ว ว่าสายเลือดของพระองค์
ใช่ไหมเพคะไม่มีชู้
น้ำฝน
พระบิดาแอบมีชู้ ฉันได้ผมจะอธิบายได้นะเพคะ
นี่กูได้ยินสองหูนี่กูได้รู้กับตา
เห็นไหมเพคะ
อีเมียระยำต่ำช้า มึงคิดฉลาดเหลือหลาย
ยิงเปล่าเลยเปล่า
ได้ยังไงกัน เสียใจจริงๆ
เมียไม่เคย
โอ
คิดชั่
้
ว
เอาทางเลย
ไม่ร้องไห้ จมหัว ให้มอมผัวเสียหาย เมียกำลัง ตั้งท้อง น้องรู้ว่าน้องถูกแกล้ง
ต้องเอาเรื่องนี้มาอ้างพี่
เป็นเรื่องเสกสรร ปั้นแต่ง ของตั้งตำแหน่งเมียตาย
โยนความผิดอีกเหรอ
ถ้าสิงหรา ไม่ผิด
ไหนฟังนะเพคะ
ก็ จะไม่คิดจำนน สิงหราก็เป็น ขุนพล ไม่ใช่ เป็นคนเสียหาย ก็เพราะ
แก้ตัว
ไอ้เหี้ยหารศึก
ฉันนั่งไงหางโผล่อะฮะ เฮ้ย
อะไรอีกแหละ
ท่านพี่ดู
ร้องแล้วมึง
มึงร้องชื่อมึงไง
มึงมึงตกมึงตกมามา มามาหายไปไหน
ฮะ ทำไมมึงชื่ออะไรอ่ะ
กูชื่อเฮียมหาตึก
อ๋อเฮียบ
ตกตาไทยปะวะฮะ
อ๋อขอโทษขอโทษร้องผิดไปขอโทษ
ผ่านได้ไง
โอ้มึงอย่าโมโหเลยชื่อ
เราไหม
เออเดี๋ยวร้องใหม่ร้องใหม่
อ๋อเรามันถูกต้อง
เออ
ร้องให้มันถูกๆหน่อย
เอาใหม่ เฮียบใช่ไหม
อ๋อ
ก็เพราะไอ้เฮียมหานศึก
ถูกต้องแล้วครับ
ท่านพี่
เนี่ยเกลียดมากเลยนะคนเนี้ย มึงใส่ร้ายกู
เจ้าพี่ เป็นเป็นความจริงนะพี่คะ
ก็เพราะ ไอ้เฮียมหานศึก นั้นเขาผนึก กับสีวิกา ทั้งสีสุราและสิงหลาจึงถูกอิจฉาคิดลาย
พระองค์มาเห็นกับตา ไอ้สิงหราคิดชั่ว มันแอบมาตี ท้ายครัว
ไม่ใช่
อย่างนี้เงาหัวต้องหาย มันอุ้มเปลือก สวมปลอก
ลองฟังกระบอกฉันบ้าง
สองมันมารอราชา นี่มันลูกน้ำฝน บนน้ำท่า ให้สิงหรา เลวร้ายอย่างนี้ต้องบทใช้กฎเยี่ยม ไม่ใช่กล่าวเตรียมเขาควาย
ฟังกระบอกฉันก่อน
ท่านพี่เยี่ยมหาศึก
ลง
จับตัวเมียชั่วกับไอ้สิงหลาตัดหัว
รับเลยจ้า
ลงโอ้หญิง
ไม่ได้ไม่เคยปกป้องกัน
ไม่ฟังเลยใช่ไหม
กูไม่ฟังอะไรมึงทั้งนั้นแหละไอ้ชายชั่ว
อยู่นี่นั่นไม่ฟังเลย
เชื่อเมียกูคนเดียว
ไปไหนคะ ค่อยๆได้ไหมผมฉันท้องอยู่